สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าเต็นท์น้องฮักแพงเนาะค่ะพี่น้อง กำลังเร่งรีบกับการแต่งตัวอยู่นะพี่น้อง น้องมีการไหว้พระเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวแม่แหม่มเอาธูปไปปักให้เนาะพี่น้อง เพราะว่า เร่งรีบมื้อนี้เร่งรีบ เดี๋ยวสิแต่งตัวบ่ทัน แล้วมื้อนี้ พี่ปอมแปมป่วยเนาะค่ะ ลา น้องก็สิได้ผู้เดียวสามเพลงไปเลยมื้อนี้เหมาเอาผู้เดียวเลยสามเพลง มาลุ้นกันมาลุ้นกันลุ้นอีกแล้วลุ้นอีกแล้ว4คูณ100บ่มื้อนี้ โอ้เอาแดนเซอร์ก็ฟ้าวพอแดนเซอร์บัดนี้เอา
สบายดีครับพี่น้องแม่งใหญ่แม่งน้อยพี่น้องบ้านไผ่ชนบทพี่น้องบ้านจาพี่น้องบัวไล่ โอ้ดีใจครับวันนี้ซิตี้ลำเศร้าพี่น้องโดดไปพ่อกันครับปกติไปเบิดคุณแล้วทั้งคนละ
แม่พญามาแล้วพ่อพญาก็มาแล้วพี่น้อง
ศรีสะเกษ สุรินทร์
มายืนเช็คอินรอแล้ว
มื้อนี้ดีใจหลายให้ครับพี่น้องครับซิงเกิลของผมมาพบโจมื้อนี้
เหมือนเดิม รังสรรค์ความสวยงามนี่
ขอบคุณไปยังท่านเจ้าภาพนะครับ
โดยพี่แบงค์
วันนี้ ถามว่ามีท่านเจ้าภาพครับคงจะมีเวทีสาวน้อยแพง
เดี๋ยวตอนนี้บอสกำลัง โชว์อยู่ข้างบนเวทีเนาะค่ะ
มาตั้งกันนะพี่น้องชมที่ในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณไปยังคุณพ่อบุญไทยอดีตนายกเทศมนตรีก้านเหลืองครับคุณแม่นางนารินคุณปู่คุณย่านะครับแล้วก็คุณวิรเดชนารินนะครับคุณบิดาเนาะแล้วก็คุณ
น่าจะเหลืออีกเพลงหนึ่งน่าจะทันอยู่ เดี๋ยวรอน้องออกมาเนาะพี่น้องเราจั่งเบิ่ง
วริน ระดา นะครับวรินระดาแล้วก็
โฉมมื้อนี้ว่าแต่งชุดหยังแต่งหน้าทรงผมเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง
นะครับคุณแม่เพ็ญทิพย์ ดวงศรีคุณแม่สุขสรรคุณเทเวศนาวินแม่เก่ง
เราให้ความเป็นส่วนตัวบ่อยากเข้าไปถ่ายจี้ถ่ายจ้อข้างในของน้องขนาดนั้นเนาะค่ะ
คุณพยุงศรี ผมก็เห็นท่านเจ้าภาพนะครับพี่น้องครับ
พื้นที่มันก็แคบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องกำลังแต่งตัวอยู่เราก็บ่อยาก
รวยแล้วรวยอีกนะครับเด้
เข้าไปรบกวนเนาะค่ะพี่น้อง
อรวยแล้วรวยอยู่ดีแห้งแห้งรวยแห้ง
เบิ่งไกลๆก่อนเนาะ อดใจรอสักครู่เดี๋ยวก็สิได้เห็น
โอ้สุดยอด
ให้น้องออกมาก่อน
อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวเลยอยู่วัดเจ้าภาพนี่สปอร์ตนะพี่น้องเนาะ
แล้วน้องออกมาได้เห็นแน่นอน นะคะ
สายจะบุญเกิดบุญครับเลยครับพี่น้องเด้อเอาบ่ยังไงครับวันนี้อยู่ด้วยกันจะสอดแจ้งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อครับไปพอกันที่บ้านแห่ นะครับมื้อเด้อพออยู่บ้านแห่
มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเราแสดงอยู่
อำเภอบ้านแห่ นะครับขอนแก่นใกล้ๆเลือกกัน
บ้าน แวงใหญ่
ในบ้านไผ่กันครับ
อำเภอแวงใหญ่
ที่ของสาวแพง
จังหวัดขอนแก่น เนาะค่ะ เอาแล้วม่วนแล้ว มื้อนี้มีพ่อฮักมานั่งให้กำลังใจน้องนำเนาะค่ะอยู่ข้างหน้าเต็นท์ อ่า พี่ออมแอม นางเอกสาว เดินผ่านไปอย่างรวดเร็ว เออ พ่อพยายามร้องเพลงถ่าแล้ว เออ ร้องให้ฟัง แม่แหม่มใส่รองเท้าให้แล้ว กำลังจัดรองเท้าให้น้อง แข่งกับเวลาพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พี่แบงค์สู้ๆ อย่าไปใกล้น้องเด้อเป็นไข้ ระหว่างนี้ฟังเพลงจากบอสบนเวทีไปก่อนนะคะพี่น้อง ฟังเพลงรอไปก่อนเนาะแม่พญาเขาก็มี FC มาขอถ่ายรูปอยู่หลังหันเนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว <laughs> เบ่งกล้าม
กับว่าทีมเบิ่งให้ลูกก่อนเด้บ่ฮ้อนฮ้อนมันกันสั่นหัว โอ้ยก็จะเป็นแม่คักแม่นี่ มันเป็นหยังมันฮ้อนติ
เอาเกียร์ใส่ละว่าเค็ม
อ๋อเจ้าเกียร์ใส่
อ๋อเค็ม
เกียร์อัตโนมัติ
เข้ม แต่ว่ามันฮ้อน
เอียยืนอยู่หลังๆอีหลานบ่มีแฮงเนี่ยหั่นน่ะหน้ามันซีด
เป็นไข่ ใส่เกียร์แก้เจ็บคอบ่ไม่ได้ใส่เกียร์
ใส่เกียร์เก็บพวก
เอ๊ะมื้อนี้ใส่เครื่องอัญมณี
40% 43% 44% พออยู่หรอกมั้งสามเพลง เก็บไว้ก่อน
อยู่จักเพียง
บ่รู้หนูบ่มีสคริปต์
ใช่
เราไปพอพญาไทยน้ำก่อน มาแม่มาโอ้ยอย่างดีๆ
แม่เอามันมาสองอันมาพี่
ไปลูกไปไป
แล้วต้องเอาอีกอันนึงนะ เออถ้าที่ดอกน่ะ แม่ลองก็สวยเด้อ เดิน
ไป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 
โอเค
ทางหน่อยจ้าระวัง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  ไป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  แม่พญาก็เตรียมระเบียบ
แม่อย่าดู
จัดระเบียบความเรียบร้อย
ได้ ร้องตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะแม่ ร้องมาเลย
<laughs> มันจะได้สบายใจ
มีเสียงไหมครับลูก
เฮ็ดหยัง
มึงผู้สาวมีแต่ผู้งามมึงผู้บ่าวมีผู้รอผู้เฒ่ามีแต่ไหนหิ้วหิ้วใช่ไหม
ย่อย่อย่อลงมาเลยเออตัดไฟ
พ่อได้สาวเฒ่าไหม
อย่าสั่นอย่าสั่น
อ่า
โอ้เฒ่ากระเฒ่าแบบน่ารักนะครับ เอ้ยสุดยอดนะครับ ผู้สาวแว่งใน สาวแว่งน้อย ขอบคุณเจ้าภาพหลายๆนะครับพี่น้องครับโอ้ยสุดยอดเลยนะครับดูแล take care อย่างดีขอบคุณพี่สาววรศิลป์ขอบคุณไปยังพี่มอสด้วยนะครับ มาหาเยี่ยมเนาะบ่ได้มาหาเล่น เอาพี่น้องครับพี่น้องกันจนสอดแจ้งมือนี้นะครับสาวแดนแพงโดนๆในพ่อกันครับผมฝากไว้น้ำครับฤดูกาลหน้ากับซีรีส์หมอลำอีกหนึ่งวงครับโดยการก่อตั้งของผมครับร่วมกับเฮียหน่อยหมอลำไอดอล
เอาพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ฝากไว้น้ำครับตอนนี้ผมได้เปิดวง 100 กว่าเจ้าภาพแล้วเด้